ครับ หลังจากต้านได้เฮียน ภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ เฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นนะฮะ ต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ มันก็บ่ยากนะครับ อ่า หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน ท่านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ อ่า บ่ยาก แต่มันจะยากกั๋นอันตี้ว่านะครับ มาเฮาจะเอาไปขยายความให้คนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย มันยากต๋อนนี้แหละครับ มา เพราะว่ามันภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ อันคนเปิ้นเฮียนฮู้มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะ เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ มาเอามาเขียนหื้อเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ภาษาตี้มันใก้เคียงของเฮาตี้สุดก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนะครับ มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั่นนะครับ มา อัน อันผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาอันไทยน่ะนะครับ ภาษาไตน่ะ มาเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย หรือตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ก็ทำได้อยู่สามรูปแบบนะครับ ก็หรือสามแบบนั่นแหละครับ อันแบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้ใจ๊เขียนนะครับ บันทึกหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ มาเปิ้นจะเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบ มาเทียบเมื่อเป๋นอักขระล้านนาน่ะ เอามาทุกอักขระทุกตั๋วนะครับ ทุกไม้นะครับ ไม้คือสระนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังสะปะสะเปดน่ะ มันเปิ้นจะเอามาหมดนะครับ นะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วครับ แบบตี้นึ่งนะครับ มันเฮาบ่ได้ใจ๊นะ เฮาบ่อู้เถิงแล้วครับ มา อันเฮามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ อันแบบตี้สองนี่เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ มา เปิ้นบอกว่าหื้อเอายืมนะครับ อักษรไทยนะครับ มา มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ หันก่อ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบ อ่า ภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นนะ ท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ ท่านต้องนึกว่าอันกำหมู่นั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ มา อันอย่างเอี้ย อย่างเอี้ย อย่างเอี้ย หันก่อ อัน อันนี้ท่านท่านเห็นว่าเป๋นคอควายนะครับ มา เวลาท่านอ่านแบบตี้สองนั้น ท่านจะต้องนึกถึงถึงว่าไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วกะนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยตั๋วกะใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นคนอื่นๆนี่มันไม่ใช่คอควายนะครับ อ่าคนอื่นๆนะทั่วไปแล้วมันเข้ามาอ่านมาได้นะครับ มันจะต้องไปอ่านแบบที่สามมุนนะเฮาก็โอ้มกำให้แบบที่สามนะเฮาเอาแบบที่สองนะครับมาแบบที่สองเนี่ยเห็นไหมเอา อ่า เอาตัว คอควายเนี่ยมาเทียบเป็นตัวกะเนี่ยเห็นไหมอ่าตัวกะเนี่ยเห็นไหมอ่า อันไม้ซัดนะครับไม้ซัดก็คือไม้หันอากาศแล้วก็เห็นไหมอันตัวหางหน้าก็นอนหนูนะเห็นไหมเห็นไหมได้เลยเห็นไหมตัวแรกนะ อันตัวที่สองตัวมะนะครับไม่กี่ฮะไม่กี่ฮะมะไม่กี่ก็ตัวมะม้าไม้สระอีนะฮะเงินนะฮะตัวเนี้ยอ่า ไม้เก๋นะครับไม้เก๋สระเอนะครับมาตัวงะนะครับตัวงะก็งองูนะครับมางองูนะครับยืมตัวงองูนะครับไม้กี่นะครับ ไม้กี่กับสระอีนะครับตัวหางหน้าก็นอนหนูนะครับมา อันนี้ตัวข้าหางยาวที่เปิ้นยืมเอาตัว คอคนนะครับมาเทียบเป็นตัวข้าหางยาวนี่นะครับเห็นไหมอ่า ไม้กำนะครับไม้กำอ่าสระอำเห็นไหมอ่าได้เลยเห็นไหม อ่านว่ากันมีเงินคำนะครับมากันมีเงินคำเนี่ยไม่ใช่คันมีเงินคำนะครับไม่ใช่คันนะครับอ่ากันนะครับอ่าเห็นไหมอ่าอันตัวต่อไปแล้วครับอ่า ฮือนะครับอ่าฮือนี่เห็นไหมฮือตัวหอตัวหะนะครับเอาหอหีบมา สระอือนะไม่กือนะครับมาไม่กือสระอือนะครับเห็นไหมอ่าอันไม่ขอจ้างอ่ะไม่โทนะครับมาทีนี้ก็ไม่แม่ อันภาษาละนาป่นมีแต่เต้าเอี้ยนะครับมาป่นบ่มีอะกันย่อนทั้งลุ่มนะฮะแต่เวลาเฮาปริวัติเนี่ยนะเฮาก็ อันนี้กรรมนี้ป่นบอกว่าบูแล้วนะกำศัพท์มันหน้าตามันออกแบบไทยๆนะครับก็ใส่ใส่อ้ออ้างไปเนี่ยมันฮื้อไทยอ่ะป่นเขียนอย่างนี้นะครับมาอ้าวก็ อ่าบูรณะคำศัพท์ไปหน่อยนะครับตัวนี้นะครับอ่าฮื้อนะมันนะครับตัวมะนะครับ หอมอนะครับหอมอ อ่าไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดอ่าไม้เยาะนะครับ ไม้เจาะไม้เอกนะครับมา ตัวละนะเห็นไหมตัวละตัวนี้มันอ่าอย่างนี้เห็นไหมตัวละนี่มัน อ่ามันเป็นอันนี้เปิ้นเอามาเขียนแทนตัวนะนะครับเห็นไหม ตัวนี้เฮากับบูรณะคำศัพท์ไปหน่อยนะครับว่าอันแบบที่หนึ่งไปอย่าเขียนนี้นะเอาตัวละมามาใส่นะครับอ่าแบบที่หนึ่งนะเฮาแบบที่สองนี่เฮา เฮาบูรณะคำศัพท์เปิ้นนะครับมาเพราะว่าเฮาฮู้เลยว่าเอาเปิ้นเอาตัวละมาเขียนแทนตัวหน้านะครับมาก็เขียนเป็นตัวหน้าไปเลยนะครับเห็นไหม ฮือมันเห็นไหมฮือมันอันนี้ตัวกะนะครับคอควายนะครับ อ่าไม้กือนะครับไม้กือกับสระอือนะครับมาไม้กือกับสระอือนะครับมาอัน อ่านไม้กึแบบอี้เนี่ยอันโบราณแต่แต่เปิ้นบ่มีนะครับมันมันมีมันมีรุ่นหลังๆมาเนี่ยเปิ้นสร้างไม้กึขึ้นมาแทน อันโบราณเปิ้นใช้ไม้ไม้กือหมดนะครับไม้กือหมดนะครับอ่ามัน เปิ้นแตนไม้กือตัวนะครับไม้กือไม้กือไม่เปิ้นใช้ไม้กือตัวเดียวนะมันก็แตนไม้กือตัวนะครับอ่าอันโบราณนะครับแต่ประเดี๋ยวนี้มันก็เอาเขียนเป็นไม้กือให้มัน อ่าให้มันแยกกันเนี่ยมันเป็นเสียงสั้นเสียงยาวนะครับอ่าโอเคนะครับ ตัวดะนะครับอ่าตัวดะกับดอเด็กนะครับอ่าดะกับดอเด็กนะครับอ่า ตัว สะละหงนะครับอ่าสะละหงนะครับ สะละหงกับสอลอนะครับสอลอเรือนะครับอืม อ่าน อ่าตามกฎแล้วเปิ้นสอลอเรือนี่มันเปิ้นอ่านเป็นสอลอลิงนะครับเห็นไหม สร้างสลังสลีอย่างนั้นมาก็ว่าไปนะครับสร้างนะครับอ่า ไม้ขอจ้างนะครับไม้กาไม้กาสระอานะครับอ่าสร้างอ่างองูอ่าสร้างนะครับได้แล้วนะครับได้แล้วนะ การมีเงินคำฮือมันกึดนะครับอ่านี่ตัวนี้มันกึดนะครับกึดสร้างสร้างเสียงโทพิเศษนะครับมาอ่าฮือเสียงโทพิเศษนะครับอ่าอันบรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองนี่ก็กันอยากนะครับกันอยาก กันนะครับอ่าเอาตัวคะนะครับอืมตัวคะ เอาตัวคะก็ เอาตัวคะก็เอาตัวคออ่า คอควายเนี่ยก็มาเทียบเป็นตัวคะตัวนี้นะก็มา อัน ไม้ซัดนะครับไม่ไม้ไม้ซัดก็ ไม้หันอากาศใช่ไหมตัวนะนะครับ ตัวนะอ่าก็นอนหนูนะครับเห็นไหมนะนอนหนูนะครับเห็นไหมอ่า นะก็นอนหนูนะครับกันยากนะครับเห็นไหมตัวนี้มันตัวยะนะครับตัวอยนะครับอ่ามันออกเสียงไปตังยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่ยาอย่างยากนะอยนะมันต้องเทียบเป็นตัวอยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็ เว้นเอาเมื่อเข้าใจผิดเขาก็ใส่ไอ้ขีดนี่ให้เพื่อหน่อยนะครับอืมอยนะมันเป็นตัวอยนะครับยากนะอยู่ยาอย่างยากนะครับเห็นไหมอ่า ไม้กากับสระอาตัวกะกับอ่าเห็นไหมอ่าอันนี้ยากนะครับเห็นไหมอยู่ยาอย่างยากเห็นไหมยาก อันนี้มันเป็นกรรมที่อัน อ่าเสียงออกยอยักษ์ไทยนะมันใจอยนะเฮาอย่ามือเข้าใจผิดเฮาก็ เฮาก็เขียนอย่างอี้นะครับเอามันอืมให้มันแยกแยกกันเนี้ยนะเงินแล้วก็อ่าอยากฮื้อนะฮื้อก็ อธิบายไว้ตะกี้แล้วก็ฮื้อห่อหีบนะครับมาไม่กือสระอือไม้โทนะไม่ขอจ้างนะเห็นไหมอ่า บูรณะกำศัพท์หื้อเปิ้นก็ใส่ออ่างหื้อเปิ้นเหีย หื้อนะครับ เปิ้นนะครับ เปิ้นนะครับ อ่า เปิ้น ไม้เก๋ ตั๋วปะนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ อืม ตั๋วปะกับพอพานนะครับ อ่า ยืม ยืมมาเป๋นตั๋วปะเนี่ยนะครับ ตั๋วปอปา ตั๋วปอในภาษาล้านนามันมีสองตั๋วนะครับ ตั๋วปะกับตั๋วปะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วปะเป๋นอักษรต่ำนะครับ ปะ เปิ้นนะครับ ไม้กี่ ไม้เยาะนะครับ ไม้เยาะ อ่า หางนะนะครับ อ่า อันนี้อ่านว่าเปิ้นนะครับ บ่ใจ้เพิ่นนะ <laughs> แบบตี้สองเนี่ยฮะ เนี่ย บ่หื้อคนอื่นมาอ่านได้นะครับ มันก็ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงครับ อวดนะครับ อ่า อวด ตั๋วอะนั่นมันก็ออ่างนะครับ อ่า ตั๋ว อ่า อวดนี่มันไม้กั๋วนะครับ มันตั๋ววะนะครับ หันก่อ ตั๋ววะ ตั๋วดะนะครับ อืม อ่า ได้แล้วฮะ อวดนะ อ้างนะครับ อ้าง เสียงโทพิเศษแล้วก็อ้างนะครับ หันก่อ อ้าง ตั๋วอะ ไม้ขอจ๊าง ไม้ก๋า ตั๋วงะนะครับ หันก่อ อวดอ้างนะฮะ กันอยากหื้อเปิ้นอวดอ้าง หันก่อ อ่า หื้อ หื้อนะครับ หื้อก็อธิบายไว้ตะกี้แล้วนะ บูรณะกำศัพท์มันเป๋นหื้อไทยนะครับ หันก่อ มัน มันก็อธิบายไว้ตะกี้ มันกิ๋น มันตานนะครับ อ่า มันนะครับ มันกิ๋นนะครับ ตั๋วกะ อ่า ไม้กินะครับ อ่า ไม้กิ ตั๋วหาง ตั๋วหางนะ หันก่อ ก็นอหนูนะ อ่า กิ๋นนะครับ มันกิ๋นนะครับ มันนะครับ มันก็ตั๋วมะนะครับ อืม ไม้ซัด อ่า ไม้ผัดนะครับ อันมันก็เหมือนกั๋น ตั๋วละเนี่ย หันก่อ ตั๋วละ อ่า ตั๋วละนี่ก็ใจ๊ตั๋วนอหนูไปเลยนะครับ หันก่อ อ่า ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่งเปิ้นก็เขียนเป๋นตั๋วละนะครับ หันก่อ มันกิ๋น มัน ตั๋วนี้มันตั๋วตะนะครับ อ่า ตั๋วตะมันเปิ้นใจ๊ตั๋วทอทหารมาเทียบนะครับ อืม หันก่อ ไม้ก๋ากับสระอา มันจะวงบ่วงมันก็สระอาไทยเนี่ยแหละครับ อ่า มันตั๋วเดียวนะครับ หางนะนะครับ ตั๋วนอหนูนะครับ แหม อันนี้อ่านว่าตานนะครับ บ่ใจ้ทานนะครับ <laughs> มันกิ๋น มันตานนะครับ หันก่อ อ่า ก็ต้อง ต้องอย่างอี้นะครับ หันก่อ อ่า ก็ ก็ได้แล้ว หันก่อ อันนี้แบบตี้สองนะ ต้องหื้อเป๋นคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อืม กันมีเงินคำ หื้อหมั่นกึ๊ดสร้าง กันอยากหื้อเปิ้นอวดอ้าง หื้อหมั่นกิ๋นหมั่นตาน หันก่อ <laughs> อ่านอย่างอี้ หันก่อ อ่าน คนทั่วไปบ่สามารถอ่านและอ่านได้นะครับ อืม ทีนี้เฮามา อ่า ปริวรรตหื้อเป๋น อ่า ภาษาล้านนาแบบ อ่า ปริวรรตล้านนาแบบตี้สามนะครับ อ่า อัน อ่าเปิ้นบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ เปิ้นบอกไว้อี้หลักการนะครับหลักการมันบอกไว้ไว้อี้นะครับคือฟัง เอาเสียงละนาตะบนพุ่นนะครับอ่าที่เปิ้นอ่าเปล่งเสียงออกมานะครับอย่างใดนะครับ อ่าเนี่ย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 เปล่งเสียงออกมาอย่างใดเปิ้นอู้มาอย่างใดก็ เอาภาษาไทยเขียนไปฉะนั้นนะครับอ่าก็ อ่าบางครั้งนี่มันอย่างว่านะมัน ภาษาไทยเปิ้นระบบห้าเสียงนะครับ อ่าภาษาล้านนาของเรามันเป็นระบบหกเสียงนะบางกำมันจะเขียนมาได้นะครับเช่นเสียง โทพิเศษโทเมืองเนี่ยนะครับเห็นไหมมันเขียนมาได้นะครับเปิ้นบ่มีไม้นะครับหรือไอเสียงจัตวาที่มัน สะกดมาได้นะครับมันเปิ้นก็เฮาก็จะต้องเอาไม้จัตวาเข้าไปนะครับมาถึงแม้มันจะกด ผิดลักของภาษาล้านนาหน่อยก็จ้างมันเถอะนะครับอ่าก็เฮาเป็นภาษาปริวัติหน่อยเฮาเอาฟังเลยนะครับฟังเลยนะครับตามหลักการของเปิ้นนะครับ กันมีเงินคำอ่ากันนะครับอ่าอันนี้มันกันนะยังครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันกันเนี่ยครับคนไทยคนทั่วไปไปอ่านไว้เลยเนี่ยเปิ้นอ่านว่าคันนะครับอ่ากันนะครับต้องเอาใจกอไก่เขียนนะครับมา เอากอไก่เขียนนะครับมา อ่า อ่าสะกดเขียนเลยอ่านนี่กันไหนไหมกันไหนไหมกัน มีเงินอ่ะอันนี้มีเงินนี่เหมือนละมีกันมีเงินคำนะครับเห็นไหมคำนี่มันตัวเอ่อคอคนนะครับเฮา อันภาษาไทยเปิ้นใจคอควายนะครับมาคำเนี่ยอ่าคำอ่าเปิ้นใจคอควายเลยนะครับเห็นไหมอ่าเขาก็เอาคอควายเขียนเห็นไหมได้เลยเห็นไหมอ่ากันมีเงินคำฮืออันนี้ฮือมันเสียงโทพิเศษแล้วครับอ่า อ่าเนี่ยเนี่ยเสียงโทพิเศษอันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าฮือนะครับฮือ ฮือเนี่ยมันเสียงโทปกตินะครับอ่าและตำบลนี่เรามันอ่านเนี่ยแบบที่สองเปิ้นอ่านว่าฮือแล้วครับอ่าอันนี้มัน อันนี้มันตัวหะนะครับไม่กือนะครับไม่ขอจ้างนะครับมาอันตัวอานี่เปิ้นอันอากันย้อนนี่เปิ้นเอามาบูรณะคำศัพท์บ่ได้เปิ้นอ่านว่าฮือเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหม อันวัดพระสิงห์เชียงใหม่เปิ้นฮ้องว่าเสียง ตีเพี้ยนนะครับอ่าเปิ้น เปิ้นจะใจตัวเอียงนะครับเห็นไหมอ่าอันกรณีของผมเนี่ยอันเสียงโทพิเศษนะผมจะ ใจจุดประดับไว้นะครับเปิ้นบ่มีไม้นะครับเปิ้นเปิ้นเขียนมาได้นะครับมาเพราะนั้นเฮาก็ ผมเองเนี่ยผมจะเอาใจจุดประดับไว้แล้วก็ฮือนะไงแม่ได้ได้เสียงโทพิเศษแล้วก็ฮือนะไงแม่อ่า ตามสำเนียงของอัน ภาษาล้านนาอัน อ่า เจ้าไตยวนเจียงใหม่นะครับ มันนะครับฮือมันกึดนะครับอันนี้มันอ่านว่าอย่างอ่านว่าคึดนะครับ <laughs> ต้องกอไก่เขียนนะครับอ่าต้องกอไก่เขียนนะกึดนะครับอ่าตัวกะอ่าอันนี้มันกึดยังครับอ่าอันนี้มันอะไรอย่างมันกึดนะครับ <laughs> มันกึด กึดมันเสียงตีก็ใส่ไม่ตีแล้วก็มาเห็นไหมอ่ากึดนะมาอ่า ครับ ก็ต้องใส่ไม้ตรีเข้าไปนะ ตั๋วกะมันเป๋นอันอักษรกลางในภาษาไทยตั๋วนึ่งนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ ก็โอเคนะครับ ถึงแม้จะอาจจะบ่มีในหลักก๋านในภาษาไทย เปิ้นเสียงนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็เฮาก็หื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนานะ กึ๊ดนะครับ เสียงตรีนะ กึ๊ด สร้าง อันนี้มันสร้าง มันเสียงโทพิเศษแถมแล้วนะครับ ต๋ามหลักก๋านของผมก็คือใส่จุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ หันก่อ บ่อั้นมันอ่านสร้างนะครับ หันก่อ อ่าน เปิ้นจะอ่านว่าสร้างนะครับ เฮาอ่านสร้าง หันก่อ มันเสียงโทพิเศษนะ กำเมืองอะ มันแตกต่างกับภาษาไทยนะครับ หันก่อ อ่า อ่านสร้าง ใส่จุดประดับหื้อเปิ้นนะครับ สร้าง หันก่อ ได้แล้วนะ กันมีเงินคำหื้อหมั่นกึ๊ดสร้าง <laughs> กันนะครับ ตั๋วอันบรรทัดตี้สองอะ กันนะครับ กันก็เอาตั๋วกอไก่เขียนนะครับ มา กันนะยัง กันนะครับ อยากนะยัง นี่ไทยเปิ้นก็อ่านอยากนะครับ หื้อ เสียงโทพิเศษนะครับ ใส่จุดเปิ้นนะครับ อันนี้เปิ้นนะ ละ อันนี้เปิ้น อันนี้คน อ่า คนทั่วไปหรือคนไทยเปิ้นอ่านไว้นะ เปิ้นอ่านว่าเพิ่นนะครับ <laughs> อันนี้มัน มันเป๋นตั๋วปะนะครับ ในภาษาล้านนา เพราะฉะนั้นเฮา เฮาบ่ผ่อตังบนมาแล้ว เปิ้นว่าเปิ้น เฮาต้องใจ๊ปอปาเขียนแล้วครับ มา เปิ้นนะครับ มา เปิ้น เปิ้น เสียงโท อ่านใส่ไม้เอกแล้ว <laughs> เปิ้น ใช่ไหม หันก่อ เปิ้น เปิ้นนะครับ เปิ้นมันเสียง เสียงโทก็ใส่ไม้โทเข้าไปนะครับ เปิ้นนะครับ อ่า อันมันจะผิดกฎผิดอะหยังภาษาไทยก็บ่ บ่ฮู้ละครับ เฮาเอาหื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนาแล้วกั๋น มันคือภาษาปริวรรตครับ เฮาจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอย่างใดก็หื้อได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนานะครับ หันก่อ อวดอ้าง อ่า อวดอ้างนะครับ อวดอ้าง เสียงโทพิเศษละ อวดนี่ได้แล้วนะครับ อ้าง อันนี้มันอ้างนะครับ หื้อมันอ้างได้แล้วก็เสียงโทพิเศษก็ใส่จุดเปิ้นนะครับ หันก่อ อ้างนะครับ มา หื้อนะครับ หื้อก็เสียงโทพิเศษแล้วก็ อื้อ อ่า หมั่น หมั่นแล้วก็ได้แล้วก็กิ๋นนะครับ อ่า กิ๋น อันนี้เปิ้นอ่านว่าหยัง เปิ้นอ่านว่ากินนะครับ อ่า กิ๋นก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นว่ากิ๋นนะครับ อ่า หมั่นนะครับ หมั่น หันก่อ หมั่น อ่า หมั่น หมั่น หมั่นตานนะครับ หมั่นตานนะ หมั่น อันนี้หมั่นได้แล้วครับ อันนี้ก็หมั่น ไทยเปิ้นก็หมั่นนะครับ ตานนะครับ อันนี้มันทาน หันก่อ อันนี้มันทาน อันนี้เปิ้นอ่านว่าทานนะ ตั๋วไอ้ตอในภาษาล้านนามันมีตั๋วตะกับตั๋วตะนะ หันก่อ อันนี้มันตั๋วตะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮา เฮาแบบตี้สามนี่ เฮาได้ยินเสียงตานนะ เฮาก็ต้องใจ๊ตอเต่าเขียนนะ หันก่อ ตาน หันก่อ อ่านได้เลย หันก่อ อ่า อันนี้ก็คือคนทั่วไปอ่านนะครับ อืม คืออ่านนะครับ อ่า ต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นกำตี้มีจุดนี่คืออ่านเสียงโทพิเศษนะครับ อ่า ตั๋ว อย นี่ออก ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ หันก่อ อ่า อยากนะครับ หันก่อ อ่า ก็อ่านไปเลยนะครับ อ่า หันก่อ กันมีเงินคำหื้อหมั่นกึ๊ดสร้าง กันอยากหื้อเปิ้นอวดอ้าง หื้อหมั่นกิ๋นหมั่นตาน หันก่อ กั๋นเนี่ย นี่คือภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ อ่า อันภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ อ่า อันนี้หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะผิดเพี้ยนนะครับ อ่า ก็อ่านว่าอย่างนี้นะครับ เกินกันมีเงินคำหื้อหมั่นกึ๊ดสร้างนะครับ อ่า กันอยากหื้อเปิ้นอวดอ้าง หื้อหมั่นกิ๋นหมั่นตานนะครับ <laughs> หันก่อ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้ หันก่อ อ่า เนี่ย หันก่อ อ่า อันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ ก็ได้นะครับ อ่า ภาษาล้านนาเนี่ย บางครั้งเปิ้นก็ส่วนใหญ่แล้วจะต้องเขียนเหมือนๆ กั๋นอย่างอี้นะครับ อ่า กันมีเงินคำหื้อหมั่นกึ๊ดสร้าง กันอยากหื้อเปิ้นอวดอ้าง หื้อหมั่นกิ๋นหมั่นตานนะครับ อ่า ก็ก๋านตี้เฮาจะเอาไปเผยแพร่คนอื่นก็หลักก๋านปริวรรตภาษาล้านนาก็มีอย่างอี้แหละนะครับ อ่า ขอหื้อต้านไปฝึกนะครับ ฝึกเขียนฝึกอ่านนะครับ อืม ฝึกปริวรรตนะครับ ต้องฝึกปริวรรตเพื่อจะเอาไปหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ยนะครับ อ่า ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ